วันนี้เราก็จะมาขายสกุชี่ล็อตแรกนะคะ ก็ไปดู ID Line กันก่อน ID Line นะคะเป็น 0861894886 นะ แล้วก็ขายสลามด้วยนะคะ ก็ลอง add ไลน์มาถามดูนะคะ นี่นะ ค่ะก็ไปดูสกุชี่ราคา 20 บาทกันก่อนนะ ราคา 20 บาทก็จะมีเป็น แผ่นกูเดทามะนะ อันนี้เราจะบีบแค่2ชิ้นนะไป2ครั้งนะคะ นี่นะ มีชิ้นเดียวนะ ก็จะเป็นแมวค่ะ มีชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นแพนด้าบันหน้าสีเขียวนะ อันนี้นะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็ราคา 20 บาทจะมี 3 ชิ้นนี้เลยนะคะ ก็ ลอง ต่อมาก็จะเป็นราคา 25 บาทนะคะ ก็จะมีเป็น มันคิตตี้โดนกัดค่ะ อันนี้จะนุ่มๆนะ นุ่มมากเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวจะบีบให้ดู นี่นะ อันต่อมาก็จะเป็น คุกกี้อีทมีนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นแบบนี้นะ อันแรกจะไม่ค่อยสโลว์นะคะ แต่ว่าจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ แต่ว่าอันที่สองจะเป็นสโลว์แต่ว่าจะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะ ก็จะมี2ชิ้นนะคะ ค่ะ ไปดูราคา 30 บาทกันเลยนะ ราคา 30 บาทก็จะมีเป็น ไอติม2สกู๊ปนะสโลนะคะ ก็ราคา 30 บาทนะ อันต่อมาก็จะเป็นราคา 35 บาทนะคะ ก็จะเป็น เมวัฟเฟิล สีนี้ แล้วก็เป็นสีนี้ แล้วก็เป็นสีนี้นะ มีวัฟเฟิลสีฟ้าค่ะ อันนี้จะนุ่มๆนะคะ อันนี้ก็จะนุ่มๆนะ ส่วนอันนี้แนะนำนะคะ สโลว์มากเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย สโลว์นะคะ อันนี้ราคา 35 บาทนะคะ ราคา 35 บาทนะ ต่อไปก็จะเป็น ไอติมอ้วนสีชมพูนะคะ นี่นะราคา35 บาท มีชิ้นเดียวนะคะ ต่อไปจะเป็นราคา40 บาทนะคะ ก็ถ้ารีวิวไม่ครบยังไงก็แอดไลน์มาถามได้นะ ราคา40 บาทจะเป็น เอแคร์แป๊บนึงนะคะเอแคร์ก่อน นี่ราคา40 บาท สโลนะคะ40 บาทนี่แนะนำเลยนะ แล้วก็จะเป็น โรคิตตี้ค่ะ ก็จะมีเป็นสีเหลือง โรคิตตี้นี่ก็แนะนำนะ คือแบบ40 บาทนี่ก็สโลเกือบหมดเลยนะคะ ก็จะเป็น สีชมพูค่ะ แล้วก็จะเป็น สีเขียวค่ะ สีเขียวนี่แนะนำนะคะ สโลมากค่ะ นี่นะ ก็จะมี ประมาณนี้นะ แล้วก็จะเป็น นี่ อันนี้เดี๋ยวเราจะแพ็คแพ็กเกจไปให้อีกนะคะเผื่อว่ามันจะหลุดนะ นี่นะ อันนี้ก็จะนุ่มๆนะคะ ราคา40 บาท ค่ะ ราคา40 บาทก็จะมีประมาณนี้นะ ก็ลองแอดไลน์มาขอรูปได้นะคะ ก็ราคาต่อไปก็จะเป็น ราคา45 บาทนะคะ ก็จะมีอยู่ชิ้นเดียวนะ45 บาทค่ะ ก็จะเป็น หาก่อน นี่เลยซาลาเปาไซส์ประมาณก็กลางแล้วนะคะ ก็ไซส์ medium นะ สโลนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ซาลาเปาราคา45 บาทนะคะ ราคาต่อไปก็จะเป็น ราคา50 บาทนะ ก็จะเป็น ปังแผ่นนี้เลย อันนี้แนะนำนะคะ เพราะว่ามันสโลมาก เราจะบีบเอาถุงขึ้นให้ดู ใช่ไหม แล้วก็นุ่มด้วยนะ นี่นะคะราคา50 บาท มีชิ้นเดียวนะคะ เป็นปังแผ่น แบบนี้นะ ต่อไปจะเป็นราคาสุดท้ายก็จะเป็นราคา60 บาทค่ะ จะเป็นนี่เลย อันนี้จะแพ็คแพ็กเกจไปให้ ซ้ำนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็แพ็กเกจของอันนี้นะคะ จะแพ็คแบบนี้ให้ไปเลยนะ เพราะว่าตรงนี้มันขาดนะ และอันนี้ก็กันหลุดนะคะ นี่นะราคา 60 บาทค่ะ นุ่มสโลว์ค่ะ นะคะ จะบีบไม่แรงนะ จะบีบ ข้างหนึ่งหนึ่งครั้ง ข้างหนึ่งหนึ่งครั้ง นี่นะ นุ่มสโลว์ราคา 60 บาทนะคะ ก็จะติดเทปตรงนี้ไปให้ด้วยนะ มีของแถมทุกออเดอร์นะคะ ก็ลอง add ไลน์มาถามได้นะ ก็ อาจจะขายแพงไปนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็นี่นะ ID Line ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็อุดหนุนกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ